ภาวนาอย่าไปยุ่งกับคนอื่น อ่านจิตตนเองให้มาก ยุ่งกับคนอื่นให้น้อยที่สุด เขาจะชั่วเขาจะดีเรื่องของเขา ไม่ต้องเอา กิเลสคนอื่นมาเป็นภาระของเรา คอยเฝ้ารู้ จิตใจตัวเองไป สิ่งที่ยังต้องเรียนต้องรู้ยังมีอีก ยังหยุดไม่ได้ ใส่ใจเรียนรู้จิตใจตนเองไป ได้รู้จิตคนอื่นไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์นะ รู้จิตตนเองนะอัศจรรย์ที่สุดนะ มีความชั่วเท่าไหร่ ก็รู้เท่าทันมันไป ภาวนาอย่าไปยุ่งกับคนอื่น อ่านจิตตนเองให้มาก ยุ่งกับคนอื่นให้น้อยที่สุด เขาจะชั่วเขาจะดีเรื่องของเขา ไม่ต้องเอา กิเลสคนอื่นมาเป็นภาระของเรา คอยเฝ้ารู้ จิตใจตัวเองไป สิ่งที่ยังต้องเรียนต้องรู้ยังมีอีก ยังหยุดไม่ได้ ใส่ใจเรียนรู้จิตใจตนเองไป ได้รู้จิตคนอื่นไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์นะ รู้จิตตนเองนะอัศจรรย์ที่สุดนะ มีความชั่วเท่าไหร่ ก็รู้เท่าทันมันไป